พ่อเฟื่องโชติโกโนะท่านเป็นลูกศิษย์นะของท่านพลีนะวัลสการามเคยพูดถึงธรรมะของท่านอยู่บ้างนะเมื่อ2อสวันก่อนมีคราวหนึ่งท่านได้อาจารย์กทุดงไปที่เชียงใหม่แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มั่น ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านพอ่อหลีตอนนั้นเนี่ยหลวงปู่มั่นก็มีชื่อเสียงแล้วแล้วก็มีพระไปปฏิบัติกับท่านเยอะถ้าเราท้าเราว่าวันหนึ่งเนี่ยก็มีพระรูปหนึ่งป่วยก็ไปขอยาจากหลวงปู่มัน่น หลวงปู่มั่นก็ตำหนิเลยว่าเนี่ยนี่เอาอะไรเป็นสารณะเป็นที่พึ่งอ๋อพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งหรือว่าเอายาเป็นที่พึ่งะเรานี่นับถือศาสนาพุทธหรือนับถือศาสนายากันแน่หลวงปู่มั่นไม่ให้ยานะแต่ไม่กี่วันต่อมาก็มีพระลูกหนึ่งป่วย ก็ป่วยมาคงจะเป็นอาทิตย์แล้วละ่ะท่านก็คงพยายามใช้สมาธิเยียวยาแต่ก็ไม่หายแล้วก็ไม่ยอมกินยาด้วยหลวปู่มั่นพอทราบเข้าก็ตำหนิเลยว่านี่ทำไมไม่กินยาทำไมทำตัวเป็นคนเลี่ยงยากแบบนี้ ลูกศิษย์หลายคนฟังแล้วคงจะสงสัยนะว่าหลวงปู่มั่นทำไมท่านไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่บางทีก็บอกตำหนิคนที่มาขอยาแต่พอไม่ขอยาไม่ยอมกินยาก็ตำหนิอีกที่จริงเนี่ย ไม่ใช่ว่าหลวงปู่มั่นไม่คงเส้นคงวานะเพียงแต่ว่าคำแนะนำของท่านเนี่ยท่านมุ่งเจาะจงไปที่คนแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกันคนบางคนหรือพระบางรูปอาจจะเป็นประเภทที่ว่าไม่ค่อยอดทนเอะอ,อะไรก็จะขอยากินลูกเดียวท่าเดียว แต่ว่าภาพบางรูปนะก็ดือ้อไม่ค่อยรู้ประมาณในสังขารตัวเองท่านก็ตำหนิเหมือนกันว่าทำไมนะมียาแล้วไม่กินก็คงเหมือนกับหมอนะหมอเนี่ยสำหรับบางคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยชอออกกําลังกาย จนกระทั่งเป็นโรคอ้วนเบาหวานเนี่ยหมอก็จะแนะนำว่าให้ออกกำลังกายเยอะๆแต่บางคนเนี่ยหมอก็บอกว่าให้พักผ่อนมากๆเพราะว่าเขาทำงานหนักนอนน้อยจนร่างกายผายผอมเเวลาเราเจอหมอให้คำแนะนำแบบนี้เราก็ไม่สงสัยนะว่าเทำไมหมอ แนะนำไม่เหมือนกันมั่วหรือเปล่านะเราไม่สงสัยเพราะเราก็รู้ว่าเนี่ยคำแนะนำของหมอนี่นะมันย่อมแตกต่างไปตามประเภทของคนหรือตามอาการนะความเจ็บป่วยที่แตกต่างกันเจ็บป่วยต่างกันนะนะบางคนนอนน้อยอะ หมอก็ต้องแนะนำให้พักผ่อนมากๆบางคนเอาแต่นั่งๆนอนๆนะกินอย่างเดียวนะหมอก็ต้องแนะนำให้ออกกำลังกายเยอะๆมันไม่ใช่เป็นความไม่คงเส้นคงวาของหมอนะแต่มันเป็นความแตกต่างนะของคนนะแม้เวลาเราฟังคำสอนครูบาอาจารย์เนี่ยหรือแม้กระทั่งคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็ต้องคำหนึ่งตรงนี้ด้วยคำหนึงว่าท่านหรือพระองค์เนี่ยนะท่านพูดกับใครเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างที่เคยเล่าเนี่ยนะในชาวพุทธกาลนมีพระรูปหนึ่งชื่อพระโสนโกริวิสสะท่านเป็นคนที่ขยันทำความเพียรมาก แต่ว่าสังขาไม่คม่อยอำนวยนะเท้าเนี่ยท่านเป็นประเภทสุขุมรารชาติผิวบางเป็นผู้ดีนะท่านเดินจงกรมมากเดินทั้งวันทั้งคืนจนกระทั่งขาแตกเลือนนี่ก็ไหลซิบๆเลยท่านก็ไม่ยอมหยุดเดินไม่ได้ก็คา,านเข่าเอา เป็นคลานจงกรมไปแต่ก็ยังไม่มีอะไรนะคืบหน้าปฏิบัติเท่าไหรเท่าไหรก็ยังไม่เห็นผลของการปฏิบัติไม่เห็นทำไม่รู้ทำท่านะนก็เลยท้อถอยนะคิดอยากศึกพระเจ้าก็เลยเสด็จมาแล้วก็แนะนำการปฏิบัติ โดยการอุปมาอุปไมยนะพิน3ามสายนะที่อุปมาถึงพินเพราะว่าพระสนาน,นี่ตอนเป็นคารวะเคยเป็นช่างดีดพินเป็นนักดนตรีนะดีดพินอุตจาถามว่าเนี่ยพินเนี่ยถ้าหากว่าขึงสายให้ตึงเนี่ยดีดแล้วเพราะไหมพระสนาก็บอกว่าไม่เพราะ แล้วถ้าหากว่าขึงสายพินหย่อนเนี่ยดีดเพราะไหมไม่เพราะทำยังไงถึงจะดีดให้เพราะนะก็ต้องขึงสายให้พอดีพอดีพระยากรเลตัดว่าเนี่ยก็เหมือนกันนะทำความเพียนเนี่ยถ้าเพียนมากไปนะมันก็ฟุ้งซ่านถ้าเพียนน้อยไปมันก็เสื่องซึืมเกียดคร้านให้เพียนแต่พอดีก็คือ ให้ลดความเพียรลงหน่อยลดความเพียรในที่นี้ก็คงจะรวมไปถึงความตั้งใจมุ่งมั่นด้วยนะเพราะว่าท่านพอทําความเพียรแล้วไม่ใช่ขยันอย่างเดียวแนละใจก็ชิดจะเอาด้วยจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้จะ,ไดจ,ะจะพยายามบังคับควบคุมจิตให้ได้อย่างที่ต้องการพอพระอาจารย์แนะนำนี้พระสนาก็นำไปปฏิบ,บัติ ในที่สุดท่านก็บรรลุอรัตผลนะเป็นพระอาหารหันต์คำสอนหรือคำชี่อแรกของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านจอดจงนะกับบุคคลที่ทำความเพียรอย่างหนักจนจนเกินไปนะไม่ได้ทำความเพียรแต่พอดีใครที่ฟังแล้วเนี่ยนะถ้าหากว่า เป็นคนที่ไม่มีความเพียรเป็นคนที่เกียดค้านเอาคำแนะนําของผู้เจ้าแบบนี้ไปปฏิบัตินี่ก็แย่นะเพราะว่าตัวเองเนี่ยที่จริงเนี่ยควรจะขยันให้มากขึ้นอันที่จริงผู้เจ้าก็ตรัสนะกับพระหลายรูปนะให้เร่งทําความเพียรเร่งทาความเพียรนะแม่ป่วยนะแม่อาพาธก็อย่าหยุดนะให้รีบระดมทําความเพียรเพราะว่า ให้คิดว่าต่อไปอาจจะป่วยหนักกว่านี้ถึงตอนนั้นก็ทําความเพียรไม่ได้นะกับพระจำนวนมากเ่น,นท่านก็สอนให้เร่งทำความเพียรแต่กับพระโสนะเนี่ยท่านกับแนะนําอีกอย่างนึงคือว่าให้ลดความเพียรลงนะเวลาเราอ่านมาถึงตรงนี้เนี่ยนะถ้าเราเอาคําของผู้เจ้ามาปฏิบัติเพราะว่าถูกใจเรานะว่าเออเรา ไม่ค่อยอยากทำความเพียรอยู่แล้วพอพระอาจารย์แนะนำพระสนนแบบนี้ก็เลยเอามาใช้กับตัวเองแบบนี้ก็ผิดนะ,ะเสียท่ากิเลสก็ต้องพิจารณาดูด้วยว่าเนี่ยพระองค์เนี่ยคำสอนเนี่ยพระองค์สอนใครและคนคนนั้นเนี่ยเหมือนเราหรือว่าแตกต่างจากเราหรือเปล่าพูดสมัยนี้คือต้องรู้จักบริบทนะ บริบทของคำสอนนะสอนในโอกาสใดนะหรือว่าเทศให้ใครฟังไม่งั้นเนี่ยเราจะเข้าใจธรรมะของครูบาอาจารย์หรือของพระพุทธจาจาเนี่ยผิดพลาดหรือว่าบางทีก็ตำหนิว่าเนี่ยท่านสอนนะไม่คงเส้นคงวาเลยตรงนี้สอนอย่างหนึ่งตรงนั้นสอนอย่างหนึ่งตรงนี้สอนให้ปล่อยวาง เพราะสังขารไม่เที่ยงแต่ตรงนี้สอนให้ขนขวายทำความเพียรพยายามเพราะสังขารไม่เที่ยงตรงลงเอาอะไรแน่จริงๆถูกทั้งสองอย่างนะแต่ว่าความหมายเนี่ยหรือว่าจุดมุ่งหมายเนี่ยแตกต่างกันสอนให้ปล่อยวางเนี่ยให้ทำจิต แต่ขณะดเดียวกันก็ต้องทํากิจด้วยคือมีความขยันหมั่นเพียรมีความขวนขวายพยายามไม่ประมาทพูดง่ายคือว่าเมื่อฟังธรรมของครูบาอาจารย์หรือของพระอุจารย์ต้องใช้ปัญญาแยกแยะใคร่ครวนเคยมีลูกศิษย์นะพระรูปหนึ่งถาม หลวงพ่อชาว่าเนี่ยเวลาทำสมาธิแล้วเนี่ยใจมันเตลิดฟุ้งภาวนาอย่างไรใจจึงจะสงบหลวงพ่อชาตอบว่าไงต้าบอกว่าเตลิดก็ช่างมันเดี๋ยวมันหยุดคิดเดี๋ยวมันขี้เกียจคิดมันก็หยุดคิดไปเองอะ่ะบางคนก็สงสัยเอ๊ะบางแห่งบางที่หลวงพ่อท่านก็นสอนว่าให้ ให้รู้จักควบคุมความคิดอย่าปล่อยใจลอยอย่าปล่อยใจฟุ้งซ่านอย่าส่งจิตออกนอกแต่ทำไมตรงนี้บอกว่าตะเหล่ก็ช่างมันทำไมท่านสอนขัดแย้งกันไม่ได้ขัดแย้งหรอกนะเวลาท่านสอนว่าเนี่ยสอนกับคนที่ไม่ค่อยสนใจปฏิบัติหรือว่าคนทั่วๆไปเช่นคารวาเนี่ยซึ่งมักจะชอบปล่อยใจลอย นะท่านก็สอนว่าให้รู้จักควบคุมจิตนะอย่าส่งจิตออกนอกแต่กับคนบางคนซึ่งปฏิบัติแล้วก็ตั้งใจมากนะมุ่งจะบังคับจิตนะคอยเพ่งคอยจ้องเวลาจิตมันฟุงงงงนนฟ้งก็หงุดหงิดฟุ้งซ่านเวลาจิตมันฟุ้งก็หงุดหงิดแล้วก็เครียดนะ,ะกับคนแบบนีนะ้ท่านก็สอนว่าให้ปล่อยปล่ย,ลยมันซะ อย่าไปบังคับจิตมากมันจะเตลิดก็ช่างมันคือสอนคนไม่เหมือนกันไงนะคนที่ไม่ค่อยเอาเรื่องเอาราวอยู่แล้วหรือคนที่ชอบปล่อยใจฟุ้งซ่านเนี่ยถ้าเกิดว่าฟังคําสอนของของพระหลวงอชาแบบนี้แล้วเนี่ยถ้ามาใช้ไม่ถูกนี่มันก็ยิ่งฟุ้งเข้าไปใหญ่นะตเตลิดก็ช่างมันให้เรารู้ว่าท่านสอนเนี่ยกับคนที่ ตั้งใจจะบังคับควบคุมจิตนะเป็นคนที่พยายามบังคับจิตซึ่งก็เกิดขึ้นกับนักปฏิบัติจำนวนมากนะไอตอนที่ไม่ไม่รู้เรื่องการปฏิบัติก็ปล่อยใจลอยนะพอมาปฏิบัติเข้านะมันก็เบี่ยงไปอีกทางนึงนะก็คือพยายามบังคับจิตพยายาม คมความคิดนะไม่ให้มันคิดซึ่งก็เกิดผลก็คือเกิดความเครียดเกิดความหงุดหงิดขึ้นมาเกิดบางคนถึงกับท้อแท้ท้อถอยเลิกปฏิบัติหรือไม่ใช่นั้ก็มีอาการประหลาดประหลาดหลวงพ่ออเขียนนั่นเคยเล่านะตอนที่ท่านไปสอนธรรมที่วัดโมก เพื่อมีโยผู้ชายคนนึงกนะ็มาปฏิบัติด,ด้วยนะก็ตั้งใจปฏิบัติแต่วันหนึ่งเนี่ยพอถึงเวลาทำวัดเช้าก็ไม่เห็นไม่มาทำวัดเช้าเหมือนเคยได้เวลาฉันเวลาอาหารแล้วก็ยังไม่มาตักอาหารหลวงพ่อท่านฉันเสร็จก็เลยไปที่กุตินะของชายผู้นั้น แล้วก็เรียกก็มีเสียงตอบมาเลยนะหลวงพ่อหลวงพ่อช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยหลวงพ่อก็ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าชายผู้นั้นเนี่ยกำลังนั่งสร้างจังหวะแต่ว่ามือเนี่ยนะมันไปติดที่หน้าอกขยับไม่ได้เลยนะสร้างจังหวะนะมือไปไปทาบที่หน้าอกเนี้ย คลื่อนขึ้นเคลื่อน,นลงก็ไม่ได้ขยับก็ไม่ได้ก็บอกว่าเนี่ยเป็นนี้มาตั้งแต่เช้ามืดแล้วก็เลยไปทําวัดไม่ได้จนถึงเวลาฉันเวลาอาหารนิ่มก็กี่โมงนะแปดโมงก็แสดงว่าอยู่ในท่าน,นั้นห้าชั่วโมงแนะล้วหลวงพ่อรู้เลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นมีสาเหตุจากอะไรท่านก็เลยชวนคุยนะถามว่านะบ้านอยู่ที่ไหน มีลูกกี่คนชายคนนั้นก็ตอบนะมีลูกผู้ชายกี่คนลูกผู้หญิงกี่คนแล้วออกเรือนไปหมดหรือย,ยังแต่งงานไปหมดแล้วครับมีหลานกี่คนแล้วก็จารนนายนะหลานมีทั้งหมดกี่คนระหว่างที่เขาตอบเนี่ยหลวงพ่อบางทีก็ซักก็แยง้งเขาก็ชี้แจง ชวนคุยไปเรื่อยๆเนี่ยเรื่องครอบครัวเรื่องการงานชวนคุยจนกระทั่งชายผู้นั้นนี่เพลินเลยนะแล้วจู่ๆเนี่ยมือที่ค้างนะที่หน้าอกก็ตกลงมาตกลงมาก็ยังไม่รู้ตัวนะจนกระทั่งหลวงพ่อทักว่าเนี่ยมือตกลงมาแล้วนะออเขาดีใจมากเลยนะว่าตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วสิ่งที่หลวงพ่อทำคืออะไรนะก็คือชวนเขาเนี่ย นะเอาจิตส่งออกไปข้างนอกปกติครูบาอาจารย์นี่ก็เตือนนะว่าอย่าส่งจิตออกนอกอย่าส่งจิตออกนอกเนี่ยแต่กับรายนี้เนี่ยหลวงพ่อรู้ว่าเนี่ยเขามีอาการแบบนี้เพราะว่าจิตมันเพ่งเข้าไหนมากจิตมันเพ่งเ,นะเพ่งที่มือเพ่งที่ใจคอยไปควบคุมจิตคอยไปเฝ้ามองว่าใจมันจะคิดอะไรไหม คอยไปกดข่มความคิดมันก็เลยมีอาการเพี้ยนนะเพราะจิตมันพยศนะพอจิตมันพยศเข้ามันก็มีอาการทางกายหลายอย่างหลวงพ่อรู้ว่าเนี่ยถ้าปล่อยให้จิตนะเพ่งเข้าในเนี่ยมันก็จะไม่หายก็เลยต้องชวนนะชวนดึงจิตออกไปข้างนอกออกไปสนใจรับรู้นะเรื่องลูกเรื่องหลานหรือว่าสนใจ ในการสนทนากับหลวงพ่อแทนคือเราค่อยๆเงี้ยจิตออกมานะค่อยๆเงี้ยจิตออกมาจนกระทั่งจิตเนี่ยมันกลับมาเป็นปกติจากการที่เพ่งเข้าในพอดึงออกมาข้างนอกเนี่ยมันก็เริ่มเข้าสู่ภาวะที่ปกติหรือว่าพอดีพอดีพอใจสบายแล้วเนี่ยนะมือมันก็ตกเนี่ยวิธีนี้เนี่ยนะก็เป็นวิธีที่หลวงพ่อใช้บ่อยนะกับคนที่ ปฏิบัติมากไปจนมีอาการเพี้ยนบางทีถึงขั้นหลงอารมณ์รือวิปัสสนูวิปัสสน,นูนี่คิดว่าตัวเองเนี่ยนะบรรลุธ,ธรรมแล้วเหนือกว่าคนธรรมดาแต่อากับกิริยานี่มันแย่คนธรรมดานะคือมองจากสายตาคนภายนอกคือเพี้ยนหรือบ้าวงพ่อต้องชวนนะชวนให้เขาส่งจิตออกนอกให้ไปขุดหลุมนะขุดหลุมส่วม นะขุดจนเพลียเลยขุดแล้วขุดอีกขุดแล้วนอ่กจนทั้งรู้จากอารมณ์อันนี้เวลาได้ยินคาแนะนาแบบนี้เนี่ยก็ให้รู้ว่าเนี่ยท่านใช้กับคนที่จิตมันไม่สมดุลจิตมันเพ่งเข้าไหนแต่ถ้าเกิดคนที่ชอบส่งจิตออกนอกเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็จะบอกว่าให้ให้รู้จักกําหนดนะมาอยู่มารู้ที่กายนะอย่าส่งจิตออกนอก อย่าปล่อยใจตเตลิดนะเวลาเราฟังคำสอนกูบาจารย์เนี่ยหรือว่าคำแนะนำของท่านเนี่ยก็ต้องรู้นะว่าท่านทำเพื่ออะไรนะกับใครกับบางคนนะท่านก็ชวนให้ส่งจิตออกนอกมีบางคนเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมาอยู่กับท่านท่านก็พานะพาไป ทป่ยาป่าไปดูต้นไม้ไปชี้นะว่าเนี่ยต้นไม้ต้นอะไรนั่นอะไรคือคนที่ซึมเศร้าเนี่ยจิตมันจมอยู่กับความคิดและอารมณ์ของตัวเนี่ยยิ่งจมอยู่ในอารมณ์เนี่ยยิ่งอาการก็กําเริบหนักขึ้นก็ต้องดึงออกมานะดึงออกมาไปรับรู้สิ่งต่างๆนอกตัวจะให้มาภาวนานี่ไม่ได้ หลวงพ่ออมเกล็นเนี่ยถ้าเจอคนแบบนี้ท่านไม่ค่อยแนะนําให้ภาวนาเท่าไหร่เพราะว่ายิ่งภาวนาจิตมันยิ่งเข้าไปข้างในหรือาภาวนาแบบที่เรียกว่ามาดูความคิดหรือว่ามามาดูกายดูใจเนี่ยเพราะส่วนใหญ่พอพอให้กลับมาดูข้างในแล้วเนี่ยมันยิ่งถล่มลึกเข้าไปในอารมณ์ในเหตุการณ์ได้ร้ายแน่ดิดจะช่วยได้ต้องดึงออกมาไปรับรู้สิ่งภายนอกแทน ไปรับรูนะ้โลกภายนอกนะต้นไม้นะสิงสาราสัตว์มันก็ช่วยททำให้จิตค่อยๆกลับคืนสู่ภาวะที่สมดุลนะหรือว่าเป็นปกติเวลาเรารู้จักใครนะที่เขาซึมเศร้าเนี่ยจะเป็นลูปเป็นหลานเป็นเพื่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะแนะนำให้เขามามานั่งภาวนานะตะพึ้นตะพือน,นะเดี๋ยวนี้หลายคนไม่ได้คิดว่าภาวนาเนี่ย หรือเพราะการนั่งสมาธิหรือการจระสติในรูปแบบนี้มันจะเป็นคําตอบสําเร็จรูปสำหรับคนที่มีอาการทางจิตกรณีแบบนี้นีต้องต้องออกไปทำโน่นทํานี่มากกว่าไม่ใช่ให้อยู่นิ่งๆเพราะจะอยู่นิ่งๆแล้วเนี่ยมันก็จะหลุดเข้าไปในความคิดถลําเข้าไปในอารมณ์แ้ะจมดิ่งไปเรื่อยๆต้องดึงออกไปให้ไปทำโน่นทํานี่ออกกําลังกายไปปลูกต้นไม้ ลาะตะเข็บผ้าถักโครเชต์วารูปไปนะแต่ให้มีสติอยู่กับสิ่งที่ทำเพียงแต่ว่าให้จิตมันไปอยู่ข้างนอกหลายคนเนี่ยตั้งใจปฏิบัติมากเนี่ย <c oughs> ก็จะมีอาการนะที่ประหลาดประหลาดคล้ายๆกับโยมคนที่เพิ่งพูดถึงเนี่ยบางคนนี่เป็นหมอนะแต่ว่าตั้งใจปฏิบัติมากเนี่ย ทำไปนานๆเนี่ยเราก็มือนี่สันเลยนะตากระพริบทำอะไรก็ทำไม่ค่อยได้จะผ่าก็ผ่าไม่ได้มือสันนะมีความเครียดมีความวิตกกังวลนะคำแนะนำเนี่ยสำหรับผู้ป่วยแบบนี้ไม่ใช่ผู้จริงก็ไม่ใช่ผู้ป่วยนะแต่คนที่มีอาการแบบนี้คือต้องเลิกปฏิบัติไปเลยเลิกปฏิบัติเพราะว่าถ้าปฏิบัติเนี่ยมันก็จะอาแต่จ้อง เรเกิดความเกรงความเครียดสาวคนส่วนใหญ่เนี่ยควรจะมาปฏิบัติเพราะว่าจิตมันฟุง้งแต่สาวคนบางคนเนี่ยควรจะต้องเลิกปฏิบัติไปสักพักหรืออย่างน้อยก็ปฏิบัติในรูปแบบก็เลิกสักก่อนหยุดสักหยุดระงับสักพักนี่เวลาเวลาเวลาเ,าเราปฏิบัติเนี่ยนะคำแนะนำของครูบาอาจารย์หรือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เมื่อได้ยินได้ฟังได้อ่านเนี่ยมันต้องใช้ปัญญาประกอบด,ด้วยนะว่าเป็นไปเพื่ออะไรนะหรือว่าแนะนำสั่งสอนกับใครนะไม่งั้นเราจะเข้าใจผิดได้ง่ายหรือยิ่งกว่านั้นคือเอาคำแนะนำที่ถูกใจเรานะมาใช้ซึ่งที่จริงก็คือถูกใจกินเลส อย่างเช่นผู้จาร์แนะน,นำพระสนโกริวิสาว่าให้หย่อนความเพียรลงอ่ะเราก็หย่อนบ้างสิั้งที่ความเพียรก็ไม่เคยมีอยู่แล้วนะกิเลสนี่บางทีมันก็ฉลาดนะมันก็รู้จักนะดึงเอาคาแนะนาสั่งสอนที่ถูกใจกิเลสเนี่ยเอามาเอามาใช้กับตัวเองนะหรือเอามาเป็นข้ออ้างที่ทําให้นะทําให้เฉื่อยชา หรือว่าทำให้เกียดค้านมากขึ้นอันนี้ก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะาหากว่าไม่รู้จักพิจารณาให้ถูกต้องว่าคำสอนนี่เนะี่ยมันเป็นไปเพื่ออะไรเพราะถ้าไม่มพิจารณาถูกต้องเนี่ยมันก็มาใช้เพื่อสนองกิเลสต,ตัวเองเพราะมันถูกใจ ท,ทั้งสองีมอาจจะไม่ถูกต้องก็ไดนะ้จะเอาคำสอนมาเนี่ยก็ต้องพิจารณาว่ามันถูกต้องเหมาะสมกับเราไหมนะไม่ทำให้เราดีขึ้นหรือเปล่านะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยเวลาเรามีปัญหาเนี่ยเราก็ต้องรู้จักแก้ปัญหาด้วยตัวเราเองด้วยนะาจะยึดเอาคำสอนอครูบาอาจารย์เอามาใช้เป็นสูตรสำเร็จรูปกับตัวเองนี่ก็ยังไม่ได้ทีเดียว เพราะว่าคาสอนครูบาอาจารย์เนี่ยท่านอาจจะเหมาะออกับคนอื่นแต่ไม่ค่อยเหมาะกับเราในในเวลานั้นอย่างเช่นท่านสอนว่าเนี่ยอย่าปล่อยใจเตลิดนะให้รู้จักดูจิตนะหรือว่าบังคับจิตไม่ให้มันเป็นมีอกุศลให้คนที่เพ่งอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดทําอย่างนั้นเนี่ยก็ยิ่งแย่แต่สิ่งที่คนทำเพื่อพยายามเนี่ยค่อยๆน้อมจิตออกไปข้างนอกจิตมันเพ่งเข้าใน ในวิธีที่จอย่างนี้จิตออกมาเนี่ยคือต้องออกไปรับรู้สิ่งภายนอกให้มากขึ้นสมัยที่อาตมาปฏิบัติใหม่ๆที่วัดสนามในกับหลวงพ่อเทียนเนี่ยก็มีอาการแบบนี้นะจิตมันเพ่งเข้าในจนเครียดจนปวดโน่นปวดนี่แล้วก็รู้เลยว่าเนี่ยเป็นพ่อเราปฏิบัติผิดนะเราเพ่งมากไปแต่พอจะ ทำสบายๆนี่มันก็ยากนะเพราะมันจะเพ่งอย่างเดียวเลยยกมือสร้างจังหวะก็ปรี๊ดเลยนะยกมือสร้างจังหวะไม่ได้เพราะยกมือแค่ครั้งสองครั้งเนี่ยมันก็เครียดนะต้องเดินจงกรมแต่เดินจงกรมแล้วเนี่ยมันก็ยังอดไม่ได้ที่จะเพ่งนะงเพ่งเข้าไปข้างในก็เลยต้องพยายามดึงจิตออกไปข้างนอกด้วยการทอดสายตาไปที่ประตูส้วมนะ ประตูส้วนนี่มันอย,นอย,นอยู่มันอยู่สุดทางจงกรมนะเวลามองเนี่ยมองไปที่ประตูส้วมเลยเพื่อดึงจิตให้มันออกไปข้างนอกไอ้วิธีแบบนี้ครูบาอาจารย์ก็ไม่แนะนำนะกับคนทั่วไปนะแต่เรารู้ว่าตัวเราเนี่ยมันต้องใช้วิธีนี้ถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าจะเป็นการปฏิบัตินอกครูนะแต่ที่จริงครูบาอาจารย์ที่ฉลาดท่านก็ก็คงจะแนะนำแบบนี้เหมือนกันนะกับลูกศิษย์บางคนที่มีปัญหาแบบนี้ ให้พอส่งจิตออกไปข้างนอกนะดึงจิตออกออกจากใจเนี่ยมันก็ค่อยเริ่มเข้าสู่ความสมดุลแล้วก็อาการที่ประหลาดประหลาดก็ค่อยๆหายไปและหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถจะสร้างจังหวะได้สามารถจะปฏิบัติได้เหมือนปกติเหมือนคนทั่วไปน้นเราต้องรู้จักแก้อารมณ์ของเราเองด้วยนะการแก้อารมณ์เนี่ยก็ต้องรู้จักมองว่าสาเหตุของปัญหาคืออะไร แล้วก็แก้อามณ์ของตัวให้ได้บางทีก็ต้องอาศัยคำสอนครูบาอาจารย์แต่บางทีก็ต้องอาอาหาทางออกด้วยตัวเองซึ่งอาจจะไม่ตรงกับคำสอนครูบาอาจารยนะ์ที่ใช้เป็นมาตรฐานทั่วไปแต่ถ้ามันได้ผลนะ,ะมันก็น่าลองทำเพราะสำคัญคือว่าอย่าใช้วิธีการที่มันไปสนองกิเลสข,ของตัวเพราะกิเลสมันก็ฉลาดเหมือนกันนะ มันก็หาข้ออ้างต่างๆมาเพื่อจะทําทให้เราหลงเชื่อมันเช่นเผาเครียดมากๆก็ไปกินเหล้าจะไปสูบบุหรี่ดีกว่าอันนี้อย่าไปทําอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าทําใจสบายๆนะปล่อยใจให้มันให้มันออกไปข้างนอกบ้างเพราะมันมันเครียดมากไปแล้วอย่างนี้นี่ก็ยังพอ,อ,อยังน่าจะดีกว่านะแล้วครูบาอาจารย์ท่านก็ใช้วิธีนีนะ้กับหลายคนที่ เครียดมากนะเป็นวิธีการที่ไม่ได้เกิดผลเสียอะไรนะดีกว่าไปหาเล่าไปหาสิ่งเสพติดไปหาหรือไปไปช่วนไปคุยไปสูบบุหรีนะอันนั้นเนี่ยสางว่าโดนกิเลสหลอกแล้วนะเพราะฉะนั้นการแก้อารมณ์ของเรานี่มันต้องแก้ให้ถูกนะต้องใช้ปัญญาและสติกัากำกับด้วยเอาชาใิวันทานี้นะาการาบพระ